เปลี่ยนสีเมื่อเปียกน้ำ นี่คือ NIKE Hypervenom Phantom RGN SE Transform Hydra ครับ และนี่คือรองเท้าที่เป็นกระแสมากที่สุดณตอนนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีวางจำหน่ายออกไปแล้ว 1 รุ่นกับ NIKE Hypervenom Phantom ตัวสี Bright Citrus นะครับ หรือว่าสี ส้มดำนะครับที่หลายคนคุ้นตากันดีนะครับ นักเตะระดับโลกหลายคนสวมใส่ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเลวันดอฟสกี้ ลาตาโร มาร์ติเนส หรือว่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มาถึงวันนี้ครับกับตัวนี้ Transform Hydra แต่ก่อนจะไปพูดถึงเขา เดี๋ยวเราพูดถึงต้นฉบับของเขาก่อนดีกว่า นะครับเล่าที่มาที่ไปกันสักนิดหนึ่ง จริงๆ เจ้า Transform Hydra สีฟ้าขาวตัว 2025 เนี่ยมีที่มาจากตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาชื่อว่า NIKE Hypervenom Transform นั่นเอง ซึ่งเปลี่ยนสีได้เหมือนกัน นะครับ แต่ไม่ได้เปลี่ยนสีจากน้ำ ตัวนี้จะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะครับ เรียกว่าอุณหภูมิความร้อนนั่นเอง ซึ่งจากสีดำแบบนี้จะกลายเป็นสีส้มทั้งคู่ เมื่ออุณหภูมิของผู้สวมใส่นั้นสูงขึ้นนะครับ เช่น นักบอลสวมลงสนามวิ่งในสนามแข่งขันอยู่ แน่นอนว่าอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น รองเท้าก็จะเปลี่ยนสีโดยอัตโนมัตินะครับ นี่คือตัวต้นฉบับนะครับของเจ้า Transform Hydra ทีนี้เรามาพูดถึงรองเท้าของเรากันดีกว่าครับในวันนี้นี่เลย Transform Hydra นะครับ ก็เป็นสีสันที่ Nike ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ มากับโฉมที่เป็นสีฟ้า ขาวแล้วก็มีสีดำที่เป็นลายตาข่ายด้วยนะครับ ชุดพื้นครับนี่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มี upper ที่เป็นลักษณะสีขาวคล้ายใยแมงมุมนะครับ จริงๆ มันเชื่อมโยงกับแมงมุมอยู่แล้วทั้ง 2 รุ่นเลย ตัวต้นฉบับเองด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะมีรูปแมงมุมอยู่ตรงส้นเท้าแบบนี้ แล้วก็ในกล่องด้วย upper มากับเทคโนโลยีเดิมนะครับ Nike Skin มี All Condition Control ด้วยนะครับ ตรงลิ้นแบบนี้นี่ชุดพื้นครับนี่อยากให้ดูมากๆ ชุดพื้นจะแตกต่างกับตัวต้นฉบับเลยนะครับ ไม่ใช่ชุดพื้นเดียวกัน เจ้า Transform Hydra คู่นี้เนี่ยจะมากับชุดพื้นจาก Hypervenom 3 เป็นชุดพื้นที่แฟนสตั๊ดหลาย ๆ คนเนี่ยชื่นชอบมาก ๆ แล้วก็คิดถึงอยากให้นำกลับมามาก ๆ นะครับ นี่กลับมาแล้ว Hyper Reactive นะครับ ชุดพื้นนี้มาจาก Hyper Venom 3 อยู่ในตัว Transform Hydra คู่นี้เลย เราถึงขั้นตอนสำคัญแล้วไหมฮะ กับการเปลี่ยนโฉมมันให้ดูแล้วกัน ว่าเมื่อโดนน้ำเปียกน้ำเนี่ย เขาจะกลายเป็นสีแบบไหน มา หนึ่งสองสาม กลายเป็นสี ฟ้าแล้วเห็นไหม นี่ จากมองไม่เห็นเลยเนี่ยเห็นชัดขึ้นเห็นไหมฮะ ลวดลาย detail ต่างๆ ก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น แบบนี้ จริงๆ เปลี่ยนได้มากกว่านี้แหละ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับน้ำนานมากกว่านี้นะครับ นี่เราเปลี่ยนให้ดูคร่าวๆ แล้วกันว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะเมื่อโดนน้ำเรียกว่าเจ้า Transform Hydra เนี่ยไม่ได้แค่ปรับเปลี่ยนนะครับ แต่เรียกว่าเป็นการยกระดับอีกขั้นหนึ่งเลยแล้วกันสำหรับ Nike Hypervenom Phantom นะครับสำหรับใครที่อยากได้ลูกค้าคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ ตอนนี้ร้าน Ari Football ของเรานำมาวางจำหน่ายนะครับ ในช่องทางออนไลน์ เปิดลงทะเบียนแล้ววันนี้นะครับ มีจำนวนจำกัด 45 คู่เท่านั้นที่เว็บไซต์ arifootballstore.com ไปลงทะเบียนกันได้เลย แล้วก็ประกาศผลอีกทีหนึ่งวันจันทร์ที่ 2 นะครับสำหรับผู้โชคดีที่จะลุ้นรับได้สิทธิ์ซื้อรองเท้าคู่นี้นะครับ มากับราคา 9,600 บาทนะฮะ รีบไปลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ บอกเลยว่า ไม่ควรพลาดจริงๆสำหรับวันนี้Ari Review กับผมต้าปัทวีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจะมีรองเท้าคู่ไหนเด็ดๆ มารีวิวให้ได้ดูกันอีก ติดตามมาได้เลยครับ สวัสดีครับ